มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จ่าทหารเรือ ช่วยหญิงถูกชิงทอง เพจ Facebook กองประชาสัมพันธ์สำนักงานเลขานุการกองทัพเรือนะคะ ได้มีการรายงานว่าจ่าทหารเรือสังกัด เรือหลวงท่าดินแดง ช่วยหญิงถูกชิงทรัพย์ได้รับบาดเจ็บบนสะพานลอย พร้อมควบคุมตัวผู้ต้องหาไว้ได้โดยละม่อมค่ะ เพจโฆษกกองทัพเรือนะคะ เผยแพร่วีรกรรมของจ่าเอกอาริยะน้อยมีจ่าพยาบาลสังกัดเรือหลวงท่าดินแดง กองเรือทุ่นระเบิด กองเรือยุทธการ ประสบเหตุนะคะ พบหญิงถูกชิงทองแล้วก็ทำร้าย ขณะข้ามสะพานลอยบริเวณหน้าโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ แขวงบุคาโล เขตธนบุรีกรุงเทพค่ะ เหตุเกิดนะคะเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2564 เวลา 13:10 น.ซึ่งขณะนั้นนะคะจ่าเอกอาริยะกำลังเดินขึ้นสะพานลอย แล้วก็ประสบเหตุจึงได้เข้าไปควบคุมตัวผู้ต้องหาเอาไว้ได้ทันท่วงทีค่ะ พร้อมทั้งประสานศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นแล้ว แล้วก็ส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้าได้อย่างทันท่วงทีเช่นเดียวกันค่ะ สำหรับจ่าเอกอริยะปัจจุบันนะคะ อายุ 25 ปีเป็นจ่าพยาบาลสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียน นาวิกเวชกิจ กรมแพทย์ทหารเรือ โดยก่อนหน้านี้นะคะ เคยประจำการอยู่ที่ศูนย์กู้ชีพโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ก่อนจะย้ายไปที่สังกัดกองร้อยพยาบาล กองบัญชาการ ป้องกันชายแดนจันทบุรีและก็ตราดนะคะ ค่ายตากสิน โดยปัจจุบันนี้เป็นจ่าพยาบาลสังกัดเรือหลวงท่าดินแดง กองเรือทุ่นระเบิด กองเรือยุทธการค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ